ที่ศูนย์ชัยพัฒนาการเกษตรสิริธรอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรเราครับอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่เราเรียนรู้ในฐานเรียนรู้ สิบสาม ฐานของเรานะครับซึ่งจะได้ไปประกอบการใช้การทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรต่อไปครับ
นี่คือสถานที่ทำการของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้นะครับเกษตรจังหวัดนะครับ พามาดูศูนย์เรียนรู้ชัยพัฒมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ศูนย์ชัยพัฒนาที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางมูลนาก ก็มีการปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ สิบสาม ฐานเรียนรู้ครับ อันนี้เป็นแปลงผักคะน้านะครับ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นได้จากมีแมลงเจาะรู
เรายังขายสี่สิบอยู่เลยครับ
นี่กิโลสี่สิบบาทนะครับคะน้าวันนี้
โอ้
บรรจุถุงขายนะครับ
ครับ
เออ
อย่างนั้นไปเราก็เหมือน มันเริ่มแก่ต้นแล้วครับ
ข้าวเป็นพืชสมุนไพรซึ่งน้ำวิตามินซีจะสูงมาก นะครับทั้งทำเรื่องน้ำดื่มทำเรื่องของสบู่สมุนไพร
อืม สน
อ๋อยินดีครับยินดีครับ ลองไปดูลองไปปรับดูเนาะ อันนี้มันยังมีผัก
นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาเที่ยวนะครับ
อ๋อครับครับครับยินดี
กศนเพชรบูรณ์นะครับ มาเรียนรู้การเกษตร อยู่บนภูเขาแต่มาเรียนรู้ในที่ราบ
ฝั่งฝั่งนู้นเชิญเลยนะคะ เชิญเชิญด้านนี้เลยค่ะ หน้าตาดี
นี่คือแปลงนาสาธิตนะครับ ในมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ของเกษตรกรนะครับ มีคนมาเรียนกันเยอะ ช่วงนี้ว่างงานก็มาหาความรู้เพิ่มเติมกัน นี่คือบ่อเลี้ยงปลานิลแบบสาธิตนะครับ เลี้ยงในอาคารเลี้ยงในร่ม ก็จะมีกรรมวิธีในการกรองน้ำให้ออกซิเจน
สบายเลยครับ มีที่พักให้ ใครอยากใครอยากมามาเลย อะไรนะครับ
นี่คือกบ
ครบไหมเหรอ
พ่อแม่พันธุ์นะครับที่เลี้ยงในมูลนิธิชัยพัฒนาพิจิตรนะครับ
ค่ะใส่เลือดชิดแล้วมันทำให้เราขยายพันธุ์แล้วมันมันย่อยตัวเองมันตายเอง พี่ลูกผสมไทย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 ผสม
อันนี้ลูกผสมครับ
ให้ผสมบูฟอง
ค่ะกบนา ค่ะ
ครับ มันเพิ่งเริ่มครับผม
อีกอีกนานไหมเนี่ย
นี่ตัวเป็นโลเลยนะครับ
ประมาณน่าจะ
เออ
กบที่
เป็นเดือน
เดือน
ที่นี่
ครับ
ก็ประมาณพฤษภาไป
คือมันจะเข้าช่วงหน้าฝน
ไม่ไม่
อ่าหน้าฝนพอดีต้นฝน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตัวผู้นะครับ มันจะมีกล่องกล่องเสียงตรงไหนชี้ที่ฮะพี่
มี
นี่นะสังเกตตรงนี้ว่าจะเป็นกบตัวผู้นะครับ
เนี่ย สีดำ สองข้างละจุด
ครับวิธีดูว่ากบพร้อมจะผสมพันธุ์ไหมนะเราเอามือแหย่ไปที่หน้าอกนะครับ กบก็จะเอาแขนรัดเลยนะครับ นี่แสดงว่ากบมีความพร้อมที่ต้องการผสมพันธุ์
ค่ะ
ที่นี่นะครับเนี่ยเป็นจุดแหล่งเรียนรู้นะครับใครว่างช่วงนี้ก็มาเที่ยวเที่ยวแล้วได้ความรู้มีความรู้แล้วก็ได้เงิน
อันนี้เป็นกบคอนโดนะคะ อันนี้เราจะเลี้ยงเพื่อหนึ่งใช้น้ำน้อยสองดูแลง่าย ไม่ต้องกลัวเรื่องโรคเวลาเขาไม่สบายเนี่ยเราสามารถเอาออกมาเป็นขวดๆอันนี้จะเลี้ยงเป็นสามอายุนะคะหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วก็สามเดือน อันนี้เวลาเราเก็บขายเราจะได้เป็นรุ่นๆเราจะได้ไม่ต้องมีผลผลิตออกพร้อมกันทั้งหมด ตลาดราคาจะได้ไม่ล้นแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องกลัวว่าราคาจะตกนะคะหนึ่งขวดเลี้ยงสาม
สามตัว
สามตัวแล้วก็ใช้เวลาสามเดือนนะคะ ทางเข้าออกให้อาหารให้น้ำทางนี้เอาเข้าออกทางนี้ เจาะรูห้ารูข้างด้านฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งบุก เดี๋ยว
ระวังไอ้นั้นบาดนะครับ
นี่กบคอนโดครับ นี่คือกบสี่เดือนนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
ตัวมัน
สังเกตว่าสีของกบมันจะจะไม่เป็นสีดำมันจะเป็นสีออกเหลืองๆนวลๆ
อ่า
ที่กลุ่มเกษตรกรนะครับมาเรียนรู้กันในช่วงนี้หน้าแล้งท่องเที่ยวเพื่อการเกษตร
ที่หนูเห็นในขวดเห็นไหมคะ อยู่ในขวดที่เลี้ยงในขวดเขาเลี้ยงไว้กี่ตัวหนึ่งขวดจำได้ไหมคะ สามตัวใช่ไหม อ่าสามตัวนะคะ เสร็จแล้วเลี้ยงสามเดือนเราก็จะได้ เนื้อกบเอามาขายเห็นไหมคะ อ่า แล้วสามเดือนเราเลี้ยงเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาปล่อยขาย
นะครับก็มีการให้ความรู้วันนี้ก็มีเด็กมา
เราจะได้มีรายได้ดีไหมคะ ดีนะคะ
ทัศนศึกษานะครับ
อ่ะ อีกอันนึงเรื่องกบเห็นกบไหมคะ เห็นค่ะ กบอะไรคะ ลูกผสมกบฝรั่งกับกบ